สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ่าวันนี้ก่อนจะมาแกะต้น cactus นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ พอดีสั่งมานะคะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ ไปรษณีย์ไทยเพิ่งมาส่งตอนนี้เลยนะคะ ตื่นเต้นมาก มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ แกะออกมาแล้วสองต้น ก็จะประมาณนี้ แต่ต้นนี้จะเป็นตำหนิตรงนี้นิดนึงนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลงต้นนะคะ อันนี้ก็ซื้อดินมาแล้ว อันนี้เป็น กากมะพร้าว แล้วก็ตัวนี้เป็นดิน สำหรับปลูก แล้วก็อันนี้จะเป็น ดินภูเขาไฟ แล้วก็ตัวนี้ ก็ซื้อมาผสมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาลงกระถางนะคะ มาดูกันนะคะ กากมะพร้าวลงไปสัก หนึ่งส่วนสาม ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เป็นตัวเป็น พีทมอสนะคะ ใส่เข้าไป เป็นดินสำหรับปลูกต้น cactus เลยนะคะ ใส่เข้าไปเลย นี่ ลืมเอาลืมใส่ถุงมือ ใส่เข้าไป แล้วก็ตัวนี้เป็นเพอร์ไลท์นะคะ ใส่เข้าไปหนึ่งกระถางต่อหนึ่งถุง เดี๋ยวจะคลุก เดี๋ยวช่วยเอาลงหน่อย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น หินภูเขาไฟ อันนี้ถุงละห้าสิบบาท ก็ใส่พอประมาณนะ นี่ค่ะ แล้วก็ผสม
โอ้โห แต่เราข้างๆเลยนะ ไอเดียดีนะเอ๊ะ
อืม
อารมณ์
นี่นะคะ เราจะเอาลงมัน มันหนามเยอะมาก เดี๋ยวก็จะเอาทรายใส่นะคะ
เอามาใกล้ๆอีก รอก่อน อ่า
นี่ค่ะปลูกเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวก่อนจะเอาหินมาวางไว้ข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งหินข้างบน เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ เราต้องจัดไซส์มันให้มันแบบ ด้านไหนสวย ด้านนี้มันจะผุนิดนึงเนาะ แต่มันจะสวยตรงนี้ ด้านไหนคะ ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหินสีขาวมาใส่ข้างบน โอเคไหมเพื่อนๆว่า เดี๋ยวเราค่อยแต่งไปทีละเล็กละน้อยนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเอาหินใส่ โอเค ค่ะได้ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะ สวยไหม เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนเอาหินใส่ โอเคค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้กอนก็จัด ลงกระถางแล้วเรียบร้อยนะคะ มันก็จะประมาณนี้ นี่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะก่อนเอาต้น cactus นะคะ ลงกระถางแล้วสวยหรือเปล่า ต้นนี้สูงมาก แค่ประมาณนี้ก็เดี๋ยวก็จะลงอีกเรื่อยๆนะคะ แล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะกันก็มาแต่งที่ร้านจะได้สวยๆ เพราะว่าชื่อร้านเป็นชื่อ Cactus Cafe นะคะ ประมาณนี้ค่ะ